เริ่มมาแล้วทุกคน เออ อุ้ยโบนัส เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องมา ทุกคน โอ้โหพูดไปทาง อืมก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ได้ค่าขนมพอหอมปากหอมคอนิดหน่อยนะจ๊ะ โอเค
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีจ้า กลับมาอีกครั้งกับสล็อตฟาโรอีกเช่นเคยนะจ๊ะ กับเครดิต เก้าร้อย เศษๆอ่ะ ตี เก้าร้อย แล้วกันนะ จะได้ดูง่ายๆนะจ๊ะ กับเครดิต เก้าร้อย วันนี้ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่อีกเช่นเคยนะจ๊ะ ขอบคุณมากสำหรับคุณผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กดคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ข้างล่างนะจ๊ะ เออ มีคอมเมนต์บอกว่าเมนต์แรก คนแรกเข้ามานะจ๊ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้ ชื่นใจมากเลย คน Subscribe ก็ขึ้นมาแปดคนแล้ว โอ้โห ภูมิใจ <laughs> โอ้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดี อาจจะมีแต่คลิป แบบนี้สนุกๆไปให้ดูทุกวันนะจ๊ะเนี่ย ทุกห้าโมงเย็นนะ ปักหมุดรอได้เลยห้าโมงเย็นนะ เออ อ่า แต่ตอนนี้ เริ่มไม่ใช่แล้ว ทำไมเหลือหกร้อยเก้าสิบแล้วเนี่ย เอ้ย อย่านะ อย่านะ ทะลึ่งนะ ทะลึ่งนะ ไม่ใช่นะ อ่ะ จังหวะนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เอ่อ เพื่อไม่ เพื่อไม่เป็นการ พลาด พลาดอะไรวะเนี่ย เอ่อ เพื่อไม่เป็นการพลาดรับชมคลิป ใหม่ๆทุกวันนะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าเวลาลงคลิปปุ๊บแจ้งเตือนปิ้ง โอ้ย คลิปมามาแล้วนี่ว่า เออ ฝากด้วย ช่องเล็กๆช่องนี้จะลงคลิปทุกทุกวันให้คุณผู้ชมดูนะจ๊ะ เออ อยากได้สล็อตอะไร มิ้นได้ข้างล่างเลย โอ้โห ตอนนี้มาละ โอ้โห ไม่ได้มาอะไร ขอคืนนะ ขอคืน เออ ได้เท่าเดิมละ เท่าเดิมละ มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก็มา เชื่อสิ เดี๋ยวก็มา ทรงๆอย่างนี้แหละ โบนัสมาทีเดียวขออิ่มๆ ไม่ได้ขออะไรเลย ขอโบนัสทีเดียว ขอโบนัสทีเดียวนะจ๊ะ เออ เออ ที่ผ่านมาก็งบเยอะอยู่นะ เออ เดี๋ยวพยายามหางบน้อยๆให้ เล่น งบน้อยๆมันก็นานหน่อยนะ เออ <laughs> สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวหางบน้อยให้ โอ้โห สุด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  เด้อ มา มาแล้ว มาละ กำไรเริ่มมาแล้วทุกคน เออ อุ้ย โบนัส เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องมา ทุกคน โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ มา มาแล้วโบนัสอ่ะ เออ ดูดิว่าจะได้กี่เท่า นะโม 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 นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ อาปาเจเย อปาติเท เทนะ โอ้ สี่เท่า เอ้ย สิบหกครั้งด้วยทุกคน โอ้โห ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ โอ้โห ได้มาพันสองแล้วทุกคน สุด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  โอ้โห เห็นไหม แป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่เท่าไหร่เอง ได้โบนัสมาแล้ว สุด สุดจริง สุดจริง โอ้โห เฮ้ย สุดยอด รอหน่อย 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 รอหน่อยของดี รอหน่อยของดี จะมาเปล่า จะมาเปล่า ไม่มาว่ะ ปึ๊บ รอบที่สิบเอ็ด ไม่มา สิบสอง สาม โอ้โห สิบสี่ ไม่มา สิบห้า ยังไม่มา โอ้โห โอเค ได้ค่าขนมพอหอมปากหอมคอนิดหน่อยนะจ๊ะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เพื่อไม่เป็นการ พลาดรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง ยิ่งยิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เออ สำหรับวันนี้ไปและพอได้ค่าขนมอยู่ เออ นะจ๊ะ อย่าซีเรียส เป็นเพื่อรับชมเป็นการ บันเทิงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ งั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า